สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ฉบับที่หนึ่ง เรื่องคลื่นลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออก และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะคะ อยู่ทางภาคตะวันออกค่ะ บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก อยู่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ ส่วนภาคอื่นๆก็มีฝนตกด้วยเช่นกันนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ และก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก น่าน และแพร่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ฝนส่วนมากก็จะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในวันนี้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีเมฆมาก มีฝน และก็มีฝนฟ้าคะนองตกต่อเนื่องนะคะ และก็ตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะด้านรับมรสุมค่ะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จันทบุรี และตราดค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณอ่าวมาตาบันประเทศเมียนมานะคะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันยังต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะ ส่วนการกระจายและปริมาณของฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงบ้างนะคะในระยะนี้ และฝนก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นในปลายช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า มิถุนายนค่ะ คาดว่าจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ และสำหรับภาคใต้จะยังมีฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะด้านรับมรสุม มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องคลื่นลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากฉบับที่หนึ่งค่ะ มีผลกระทบถึงวันที่ หก มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงนะคะ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สำหรับเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งนะคะ จนถึงวันที่ หก มิถุนายนค่ะ สำหรับภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องค่ะ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบนะคะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมค่ะ อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินโคลนถล่มไว้ด้วยนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย